ม้วนหนึ่ง 680 เอามาพับเอา
โอ้ อันสมัยตะกี้เพิ่นเฮ็ดเป็นกระด้งกระด้งเนาะ แต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นว่าจอสมัยใหม่ ที่ไอ้จอหมายถึงว่า
ใส่อันมันสุก
อันที่อันโตม่อนสุกแล้วให้เขาเฮ็ดฮังนั่นน่ะจ้ะ
นั่นล่ะ ทำรังไหม
เออ รังไหมน่ะนะ นึกออกบ่นั่นแหละ สมัยตะกี้เขาใส่กระด้ง แต่ว่าสมัยนี้เขาใส่อันนี้แล้ว ซื้อมาเม็ดหนึ่งก็บ่กี่บาท แล้วเวลาเฮาเฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็พับเก็บได้ เวลาเขาเฮ็ด
เมี้ยนง่ายคือว่า แล้วแล้วปั๊บ เฮาก็ซ้อนกันปั๊บไว้ แล้วก็เอาขึ้นแข้งไว้มัด
โอ้
อันนี้เก็บม่อนสุกใส่ เฮาก็ใส่น้ำร่อง ใส่น้ำร่อง
โอ้ ใส่น้ำร่องที่เพิ่นพับไว้นี่บ่
เออ เฮาไป
ใส่น้ำร่อง
วางไว้ปั๊บ แม่นบ่ล่ะ เออ ใส่น้ำร่องปั๊บ
โอ้ เขาก็สิเฮ็ดฮังอยู่ในหั่น
เออ เขาก็สิทำรังของเรา บัดยามนั้นเฮาเอาออกมา เฮาก็มาสะบัดขี้ออก เฮาก็มาจกฟักหลอกออก จกฟักหลอกออก เมี้ยนง่าย รักษาง่าย โอ้ คือว่ามันบ่หนัก คันใส่จอใหญ่มันต้องหามคนละข้าง อันนี้เฮาบ่ต้องใส่
โอ้ สมัยตะกี้เห็นแต่จอเนาะ
เออ อันนี้เฮาใส่
จอที่เป็นกระด้งใหญ่ๆนั่นน่ะจ้ะ
จอใหญ่ๆ เฮาเอามาใส่บัดตานี้
เขาเฮ็ดใส่ให้ไหมเฮ็ดฮัง แต่ว่าสมัยนี้
นี่มันง่าย
เขาพัฒนาขึ้นไปเป็นสมัยใหม่
คือว่ามันอันเฮาเมี้ยนก็ง่าย เอาใส่ก็ง่าย
เก็บก็ง่าย
เก็บก็ง่าย
โอ้ โอ้ย ดีคัก วิถีชาวบ้าน ดีคัก อยู่บ้านโนนศิลา ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์เด้อจ้ะ ผู้ใดอยากอัน
อยากเป็นตัวอย่างก็มา
เออ อยากมาเอาไปเป็นตัวอย่างนี่ เพิ่นบ่หวงหรอกจ้ะ เพิ่นบ่หวงเลย
บ่หวง
เออ เพิ่นให้วิชาความรู้ เป็นบุญเป็นกุศลต่อเนื่องกันไปอีก โอ้
เฮ็ดแบบง่าย
ๆ อันนี้เขาเฮ็ดอันให้ไหมเพิ่นเฮ็ดฮัง สมัยโบราณเขาเอิ้น
จอ
ที่เป็น เขาเอิ้นจอที่เป็นกระด้งใหญ่ๆนั่นน่ะ ลำจวนเคยเห็นอยู่จ้ะ สมัยลำจวนเป็นเด็กน้อยเคยเห็นอีแม่เพิ่นเลี้ยงนะ แต่ว่าอันนี้จอสมัยใหม่ อู้ เฮ็ดดีหลาย เอาคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมีโอกาสลำจวนสิมาถ่ายตอนที่เขาเฮ็ดฮังให้เบิ่งเด้อจ้า
ตอนสาวตอนเฮ็ด
เออ ตอนสาวตอนเฮ็ดฮัง เออ เอาส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวตัว มันบ่ได้ยากตัว เอาไปล้างไป
เออ
บัดตอนนี้เขาสิเอาเหล็กมาให้ เอาแข่งมาให้นะ
โอ้
บัดนี้ก็เอาจอมาให้ พวงสาวมาให้ เฮาบ่ได้ซื้อแม้แต่บาทเดียว คันเฮาเข้ากลุ่มอยู่พุ้นเด้ แต่ว่าอยู่นี่คือว่าบ่ฮู้ กลุ่มเขาสิอยู่สุรินทร์ อันนี้บ่ฮู้
จ้ะ
เพราะว่า จ้ะ บ่ได้เฮ็ดนำเขา
โอ้
อันอยู่
บัดนี้เฮาก็เลยเอาความรู้น่ะมาเป็นแบบอย่างให้ชุมชนของเฮา
อยู่ในนี่ บ่มีคนเฮ็ดดอก ในโจกโลกนี้ว่าซั่นซะ อยู่พุ้นเลี้ยงประจำ ไหมเทื่อละ 20 โลเนาะ เลี้ยงเทื่อละ 100 โต
ป๊าด
เก็บม่อนมื้อนี้ทั้งมื้อ
เลี้ยงอยู่บ้านโนนศิลานี่บ่
บ่ ที่ว่าเลี้ยงอยู่พุ้นน่ะ
โอ้ ที่ไปเลี้ยงอยู่กลุ่มอยู่อันที่ไปศึกษาเรียนรู้มาน่ะ
เพราะว่าบ้านอยู่พุ้น ขึ้นมาอยู่พี้ ลูกเต้าก็อยู่พุ้นเบิด เลี้ยงอยู่พี้น่ะ คือว่า เอ๊ะ มีม่อน เพิ่นว่าชวนเลี้ยงม่อน เลี้ยงก็เลี้ยง แล้วสิเฮ็ดแข่งให้ สิพาเลี้ยง ก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้ ออกแบบให้เขาเจ้านะ
โอ้ เป็นต้นแบบเนาะ
เออ
เป็นต้นแบบของชุมชน
เออ
ผู้ใดสิมาศึกษาก็มาศึกษาได้เด้อจ้าเด้อ ตอนนี้เพิ่นอยู่อั่น มาถ่ายทอดวิชาอยู่อั่น
โนนศิลา
บ้านโนนศิลา ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละจ้ะ เป็นแบบอย่างอย่างดีเลย เป็นต้นแบบนี่เพิ่นไปเรียนรู้ เพิ่นไปศึกษามาแล้ว แล้วเพิ่นก็เอามาเป็นไอ้แบบอย่างให้ชุมชนได้เฮ็ดตาม
คือว่ามันง่าย มันบ่หนัก มันบ่อันใช้แรงงานหลาย
อันยายชื่อหยังก่อจ้ะ
ชื่อแม่ใหญ่ดม
แม่ใหญ่ดม
กับแม่ใหญ่กอบ
กับแม่ใหญ่กอบเด้อจ้าเด้อ อยู่บ้านโนนศิลานี่เด้อ แม่นผู้ใดมาก็มาถามหาได้เด้อจ้าเด้อ เพิ่นยินดีที่สิให้ความรู้ มาเบิ่งแบบอย่างได้เด้อจ้า แม่ใหญ่กอบกับแม่ใหญ่ดมเด้อ อยู่บ้านโนนศิลานี่แหละจ้า เอาขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณแม่ใหญ่ดมนำ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่จริง วางจอไว้ บัดนี้ก็เก็บตัวม่อนใส่
โอ้
เอาผ้าปิด อันยามนั้นก็เลิกผ้าออกก็เอา
โอ้ เอาผ้าปิดจออีกเทื่อหนึ่งเด้เนาะ
เอาผ้าปิดจอ บัดตานี้เฮาก็เลิกออก เลิกออกก็ไปแขวน แขวน แขวน แขวนไว้ แขวนไว้ให้มันแห้ง นี่ก็เก็บตัวสุกจังซี่ล่ะใส่ คาวใหญ่ล่ะ เห็นบ่ จากใหญ่ล่ะ คาวเดียว
เออ
นี่ตัวสุกมัน นี่
ตัวสุกมันสีออกเหลืองๆ ทองๆ เนาะ
เออ ออกเส้นไหมเหลืองเขานี่ละ อันนี้ก็เก็บใส่ ใส่จอก็เอาผ้าโปก
ตั้งแต่เริ่มต้นฮอดสุกนี่ อันจักเดือนจ้ะ
3 เดือนสองหุ่น
3 เดือนสองหุ่น
3 เดือนได้สองรุ่น
อ๋อ 3 เดือนได้สองรุ่น
แบบว่าอันละครึ่งเดือนนะ กว่าเฮาสิสุก เริ่มต้นมาจากเพาะไข่พันธุ์มาเลย 3 เดือนนี่สิได้สองหุ่น บ่สุก
ใช้เวลาบ่โดนนี่เนาะจ้าเนาะ
บ่
นี่เพิ่นเริ่มสุกแล้ว เห็นบ่นี่ โตสีทองๆ อุ้ย งามคัก
ตั้งแต่เฮาปลูกอันบักแตงก็ยัง 45 มื้อแล้วเนาะ
เออ โอ้
45 มื้อ อันนี้ก็ถือว่าไวเด้ครึ่งเดือนแม่นบ่
จ้ะ
อันเดือนครึ่งแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
ถือว่าไว
ถือว่าไวอยู่
ชักใยแล้ว เริ่ม
พอเขาเริ่มสุกเป็นสีทอง เขาก็เริ่มชักใย เขาเริ่มเฮ็ดอัน
ทำรัง
ทำรัง รังของเขานั่นแหละจ้ะ ที่เขาเอิ้นรังไหมนะ โอ้ สีเหลืองทองงามงาม เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
เริ่มชักใยเลยนะ หัวมอบแมบมอบแมบมอบแมบ ใยออกแล้ว
ผู้ใดอยากเบิ่ง เพิ่นบ่หวงวิชาเด้อจ้าเด้อ ลองมาเบิ่ง ลองเอามาศึกษาเรียนรู้นำเพิ่น แล้วก็เอาไปเป็นแบบอย่างในชุมชนเจ้าของได้เลยจ้ะ
งานอดิเรก เฮาเฮ็ดจังซี่แล้วก็เก็บหม่อนเก็บไหมแล้วก็เฮาก็สิไปไสก็ไปได้
ศึกษาเรียนรู้ได้เด้อจ้าเด้อ
ถึงเวลา
อยู่บ้านโนนศิลา ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละจ้ะ แม่นผู้ใดมาก็มาถามหา ว่าบ้านยายดม บ้านยายกอบอยู่ไส ว่าจั่งซี้เด้อ ที่เพิ่นเลี้ยงอันหม่อนไหมนี่ เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมนี่ เพิ่นเฮ็ดไหมนี่ สิมาเบิ่งแบบอย่าง ว่าจั่งซี้ เพิ่นบ่หวงเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งได้ เพิ่นบ่หวงวิชาดอก มาเบิ่งได้ มาศึกษาเรียนรู้นำเพิ่นเด้อจ้าเด้อ
พวกปืนเขาเลี้ยง เขาเลี้ยงด้ง เขาก็เลี้ยงหลายอยู่ แต่ว่ามันบ่คือมีอันนี้
เออ โอ้ ดีคัก
มันบ่เมื่อย มันแม่นหยังดอก เฮาเสียขี้ เฮาก็โกยโกยโกยไว้ทางนึง เฮาก็ควักขี้ออก อันนี้ก็โกยขี้ลง ก็เอาตัวนี้ซะๆ กลับคืน มันบ่ยาก คันเฮาด้งมันก็ได้ยก มันก็หนักเนาะ
แม่น สมัยตะกี้เห็นแต่ด้ง
มันหนัก
เรียงกันเรียงกัน มันก็หนักแล้ว หนักขี้หนักหยังพร้อม
เออ เทิงหนักขี้เทิงหนักโต กว่าสิเอาขึ้นเอาลงได้แล้วแต่ อื้อ อื้อ อื้ออยู่
จ้า
มื้ออื่นก็หลายดอก
จ้า
มื้ออื่นกำลังเดียน ม่อนเดียน
อันนี้เก็บสุกไป เก็บสุกขึ้นฮังมันเลยติ
แม่น
โอ้ ใส่จ่อเลย บัดนี้เขาก็สิ
เขาก็สิทำรังของเขาเอง
โอ้ เขาสิชักใยของเขาเอง เขาสิทำรังของเขาเอง
เนี่ยคือว่าเอาขึ้นจ่อ เก็บตัวสุกขึ้นจ่อ
จ้า โอ้ ดีคัก ดีคัก ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่ให้ความรู้
จ้า บ่หวงเลย อยากเบิ่งก็มาเบิ่ง
เพิ่นบ่หวงวิชา เพิ่นยินดีที่สิสอนให้ เพื่อที่เอาไปเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเด้อจ้าเด้อ เพิ่นบ่หวงดอก มาโลด บ้านโนนศิลา ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัยจ้า
ของเฮาเอง ของโตเฮา
จ้า